จังหวัดพิษณุโลกนะคะ เรียกว่าก็เป็นพื้นที่ใหญ่แล้วก็ใช้คำว่าคึกคักบ่อยมากกว่านี้เพราะมันคึกคักจริงๆค่ะ
ครับ อืม
เพราะว่าบรรดาแชมป์เก่าในพื้นที่นะคะ ต่างทยอยลงสมัครเพื่อป้องกันแชมป์อย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ
แต่ก็มีบางพรรคส่งสสหน้าใหม่เข้ามาชิงชัย ซึ่งสนามนี้นะคะ ทุกเขตเขาบอกว่าน่าจะมีพลิกล็อก
โอ้โหน่าต้องจับตาครับโดยบรรยากาศความคึกคักเนี่ยไม่ต่างจากจังหวัดอื่นครับที่พิษณุโลกครับโดยเฉพาะบรรดากองเชียร์ที่จังหวัดนะครับจัดเขาเรียกว่าจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยจัดเต็มแบบไม่เกรงใจใครครับสนามนี้ฮะอดีตสสครั้งก่อนต่างก็มาลงสมัครกันเกือบครบครับก็เขต1ถึงเขต4เพื่อลงป้องกันแชมป์ครบครันครับแล้วก็มีการย้ายค่ายย้ายสังกัดครับมีเขต5ครับอดีตสสนายมนัสอ่อนอ้ายนะครับพรรคพลังประชารัฐเนี่ยไม่ได้ลงสมัครเนื่องจากมีอาการป่วยครับส่งลูกชายลงสมัครแทนครับส่วนเขตที่น่าจับตามากที่สุดก็คือเขต1จังหวัดพิษณุโลกครับที่มีการแข่งขันกันสูงครับวันแรกมีผู้สมัครมาลงเขาเรียกมาลงเวลาถึง12คนครับโดยเขาเรียกว่าสสเก่าคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาฮะจากพรรคก้าวไกลเนี่ยลงป้องกันแชมป์ครับมีตัวเต็งอีกหลายคนมาชิงชัยนะครับและมีผู้สมัครหน้าใหม่คนรุ่นใหม่มาลงเกือบทุกพรรคครับภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยฮะยังไม่มีการร้องเรียนเรื่องการกระทำความผิดเรื่องกฎหมายเลือกตั้งแต่อย่างใดครับ
ค่ะ ค่ะมาดูที่จังหวัดกำแพงเพชรกันบ้างนะคะก็มีความคึกคักไม่แพ้กันค่ะ
ครับ ครับ
ผู้สมัครแต่ละพรรคเนี่ยมารอกันตั้งแต่เช้านะคะท่ามกลางกองเชียร์ของแต่ละพรรคด้านนายวราเทพพัฒนากรนะคะแกนนำพรรคพลังประชารัฐก็เชื่อว่าผู้สมัครของพรรคทั้ง4เขตคงชนะยกจังหวัดเช่นเคยค่ะรวมทั้งปาร์ตี้ลิสต์กระแสของพรรคก็ยังติดกลุ่มต้นๆในพื้นที่อีกด้วยแม้ว่าครั้งนี้จะมีผู้สมัครนะคะจากต่างพรรคลงชิงชัยกันเป็นจำนวนมากเลยแต่ก็ไม่วางตัวนะคะเพราะเชื่อว่าผู้สมัครทั้ง4เขตเนี่ยทำหน้าที่สสในพื้นที่ได้อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วค่ะนี่คือความมั่นใจค่ะ
ของคุณที่กำแพงเพชรของคุณวราเทพนะซึ่งเขาเป็นคนที่ดูแลพื้นที่นั้นอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ